ลัดหนูลัดหนูลัดหนู โอ้ออกแล้วออกแล้วพี่พี่ นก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  อันนี้นกนก อันนี้นกนก เขานี้เขานี้ นี่เขานี้นกเขานี้ นี่เขาลองนี่ ไล่ออกมาหน่ะไล่ออกมา เรียกเขานี้ละ อยู่ในนี่ละมันวัดออก วันมุดน้ำบ่ เพราะว่าผมแนมอยู่มันอยู่ในนี่มันวัดออก ได้แล้ว ว่า เดี๋ยวก็มีอีก เดี๋ยวมันมีหมูอยู่ มันต้องมีหมูพวกนี้ เอาง่าไหมเอ่ย คุ้มผารถก่อน โอ้ยเมื่อย แล่นไล่นกไล่หนูกันเลย โอ้ยบ่ได้ไล่น้ำมูจ้อย คุ้มผารถก่อนครับ ฝนสิมา ฝนจะมาฝนจะมา อ่าคุ้มไว้ครับแม่น ตกบ่ตกก็ได้คุ้มไว้ก่อน เมื่อยเมื่อยเมื่อย บรรยากาศนี่มันช่างบ่เป็นใจเหลือเกินพี่น้อง โอ้ยเมื่อย ทกขาบ่ออก เดี๋ยวขึ้นไปคุ้มผ้า นี่ครับ ไป ไป ขึ้นไปคุมข้าว คุมคุมคุม เดี๋ยวไปข้างหลังครับ คุมข้างหลังอีก ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว คุณแลนไล่คู่อยู่ โอ้ เรียบร้อยคุณดัน เสี้ยนดันเสี้ยนดัน บอกแล้วว่ามันมีหนู เสร็จอีกแล้วครับพี่น้อง ทึ่งนกทึ่งหนูวะนี่ บ่ท่านบักดันจ้อย โอ้ยบางหันยังไรตัวหนึ่งก็ย้อนมีน้ำตัว อยู่ใส่สันนก คือบ่เห็นโอ้ผูกไว้แล้ว แม่นไปดิ มันทายคนบ่นี่ โอ้ อืมเอาไปไม่ใช่ปิ้ง แอมบ่นี่ แม่นอีหลี ฝนตกครับ เอาเดี๋ยวเทเข่าก่อนพี่น้อง
เขาเขาเล่ากลางขนาดนี้ว่าแม่นบ่
มันบ่ตกอยู่บ้านไปพาเขาไปเมื่อนเมื่อนจังออกมาไหม พาน้องมันไปหน้าไม่ไปจอดรถเดินเฮาเด้อ เดินอยู่หน้าเมียสมนั่น
มันสิขึ้นทางไหนบัดนี้
ย่างไปขึ้นคู่สา มันมีทางขึ้นอยู่ดอก
ขึ้นภูผา
อืม นี่กำลังสิรถแรก
ผมเกี่ยวแล้วเราก็จังสิไปขึ้นภูผา
เฮาเกี่ยวแล้วเฮาเกี่ยวออกไปแล้วมองทางขึ้นคู่สานั่น
ให้ใหญ่แล้วบ่
เออเฮาเกี่ยวออกแล้ว ลงทางของเฮานั่นล่ะทางที่พวกเฮาแล่นทางรถเกี่ยวเฮาแล่นนั่น แค่มันย่างไกลนิดนึงแต่ว่ามันก็ ไปเบิ่ง มันก็ต้องได้เที่ยวเส้นเดียวกันเขาบ่เก็ตก็ต้องเที่ยวออกน้ำเฮาคือเอา อืม
ผู้ใดจะเที่ยวออก
ไป ไปเร็วมันเข้ามารถเข้ามาแล้วอยู่พุ่นฝนตกแฮงมันเกี่ยวบ่ได้นั่นว่า
อันนี้ผู้ใดจะทางเจ้าเลยบ่